สวัสดีครับผมสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผมไก่กิติโชตินะครับผมแล้วก็
พี่นายเจริญพัฒนามหาธนทรครับ
นี่ ครับผมโอเคครับอันนี้ก็เทป2นะครับผม ในส่วนที่2เนี่ยที่เราจะมาคุยกันก็คือจะถามก่อนนิดนึงว่า เทปแรกเนี่ยเราบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของการเริ่มต้นเป็นเบาหวานเพราะบางคนไม่ได้สังเกตไม่ได้รู้ตัวเองคิดว่าอ๋อเกี่ยวเรื่องสายตาสั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถือว่าอันตรายมากนะครับผมเพียงแต่ว่าอะไรนี้ถือว่าโชคดีที่ไปเจอหมอและตรวจหมอทันแต่หลังจากนั้นที่เป็นมาแล้วเห็นบอกเป็นอยู่ระยะนานเลย10
อือฮึ อ่าใช่ฮะ
กว่าปี
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องฮะ
ใช่ครับ 10 กว่าปีแล้วทำยังไงบ้างครับเพื่อดูแลตัวเองหรือเพื่ออะไรหรือว่าต้องอยากจะหายอะไรอย่างเงี้ย
ก็
ทำไงบ้าง
คือเราก็คือ พอดีเราโชคดีที่ว่าเรา ยังได้มาทันระบบโซเชียลตอนนี้อะเนาะ
อ่าฮะ
เราก็เลยตอนแรกเราก็ศึกษาไปเจอหนังสือที่ไหนก็หยิบมาอ่าน
อ่าฮะ เพราะอยากหาย
เพื่อที่จะว่า ใช่มันมียาอะไรไหมที่จะรักษาให้หาย
เคยใช้ยาอะไรมาบ้างฮะ
เขาบอก คือจริงๆแล้วพี่หลังจากนอกจากทานยาที่หมอจัดที่โรงพยาบาลจัดให้นะ
ครับ
เราก็สมุนไพร
อ่า
ทุกอย่างจะแพงแค่ไหนจะอะไรเขาว่าไอ้นู่นดีไอ้นั่นดีกินหมด
อ่าฮะ อืม
กินสดๆก็เคยกินขมขนาดไหนเราก็คิด
อืม กินอะไรมาบ้างฮะ
เม็ดเม็ด เม็ดเม็ดมะรุมแก่
อ่าฮะโหไม่มารู้
วันละ4 เม็ดแกะเม็ดมะรุมที่มันแห้งแล้วล่ะแกะเอาส่วนข้างในอ่ะนะแกะเปลือกออกส่วนข้างในแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยววันละ 4 เม็ดสี่เม็ดของเม็ดมะรุมแห้งนะเม็ดมะรุมแก่ๆแล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปตาม
ครับ อ่า อ่า
ก็ทานอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้มารุมก็ลองละเห็นเมื่อกี้บอกว่าตอนเบรกคุยกันอะไรมีไปหารางจืดมามีอะไร
ลองละ ทุกอย่าง ใช่ใช่ใช่
ทำทุกทาง
ลางจืดเขาบอกลางจืดเนี่ยลดเบาหวานนะ
อ่า
พอไปทานลางจืดเกือบตายอ่ะ
อ้าวเป็นไรครับ
ต้องเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะ
ถึงขั้น
ลางจืดเนี่ยคือลางจืดจืดจริงๆนะคือหมายความว่า
ครับ
ทำให้เราแบบมันลดหวบอะจากน้ำตาลคือแทนที่มันจะคงที่อ่ะ
อ๋ออ่าฮะ
มันไม่คงที่นะ
ครับผม
มันไม่คงที่นะคุณไก่
มันปรับลงไปเลย
มันลง มันโลไปเลยโลไปจนเราไม่มีแรงจนจะมีลมเป็นลมอะเกือบตายอ่ะ
โอ้ โอ้อันนั้นอันตรายเหมือนกันโอ้เนี่ยถ้าทาน
เกือบตายใช่ แล้วเราทีนี้ทำยังไงเราก็ต้อง
ต้องระวัง
ที่เติมน้ำหวานเข้าไปไง
ครับผม
น้ำเฮบูบอยอะไรเงี้ยใส่เข้าไปให้มันพอดีขึ้น
อ่า โอ้โห
และใช่
เอาร่างกายมาวัดระดับกันเลย
ใช่ใช่แบบเอาตัวเราเนี่ย
<laughs> โอเค อ่า
test ทุกอย่างกับยาเนี่ยนะเป็นหนูลองยาเลยใช่
อืมสมุนไพรก็เทสแล้วก็รักษาหมอก็รักษา
ใช่
แล้วปกติเคยใช้พวก
อืม
เดี๋ยวไม่ต้องพูดยี่ห้อนะเคยใช้พวกผลิตภัณฑ์พวก
อืม
ยาต่างๆที่มันมาช่วยที่เขาโฆษณากันเยอะๆเคยไหมครับ
เอาแน่นอนแน่นอนแน่นอนทุกอย่างทุกอย่างเนี่ย
แน่นอนเนี่ย แต่ไม่ต้องพูดยี่ห้อแล้วกันนะครับผม
ใช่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  ทุกอย่าง
ก็คือก็ลองแล้วเป็นไงบ้างครับ
ลองหมดแล้ว
ก็ไม่หาย
ก็ไม่หายมันก็ไม่มันคือมันก็ยังกินยาเสริมอยู่ดีอ่ะมันก็ไม่หายและทีนี้เรามาคิดว่า
อ่าฮะ อืม
แล้วกินไปทำไมอ่ะ
อืมอ่าฮะครับผม
ถูกปะ เสียเงินเสียทองตั้งเยอะตั้งแยะแพงขนาดไหนแล้วก็ซื้อมากินแต่พอไปวัดมันก็
อืม อืม เหมือนเดิม
เหมือนเดิม มันก็เหมือนเดิมไงก็คือลดนิดหน่อยก็เหลืออยู่เออมันก็ไม่ต่ำกว่า100กว่าเนี่ยคือมันก็130
อืม
150 180จะอยู่อย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อยู่เงี้ยจนคุณหมอก็บอกยังไม่ดีขึ้นยังไม่ดีขึ้นยังไม่ดีขึ้น
อืม
แล้วเราจะทำไงไม่ดีขึ้นจนท้อใจใช่
ทั้งที่พยายามมาเป็น10 ปี อ่าฮะครับ
จนท้อใจละ
อืม
เอ๊ะแล้วมันมีอะไรอีกอะ เราก็เขาบอกวิธีทำต้องเอามาทำ เปิดโฉนดด้วยทำด้วย
อืม
ทำไปแล้วก็กิน ทุกอย่างน้ำกระชายสมุนไพรทุกอย่างพี่ทำมาหมดพี่กินมาหมดแล้ว
อืมโอ้โห ทำหมดทุกอย่าง
ใช่พี่กินมาหมดทุกอย่างแล้วมันก็ยังไม่ดีขึ้น
อ่า ก็โอเคแต่วันนี้ต้องบอกได้เลยว่าหลังจากที่ไปตรวจมาหลังจากที่ไปมาก็เนื่องจากนะครับมาเจอผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับผมผลิตภัณฑ์ตัวที่เรียกว่าช่วยได้เยอะมากเลยใช่ไหมครับผม
อืม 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 อืมใช่ครับอืม
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เรียกว่าช่วยได้มากก็นี่เลยครับผม
อืม
เนี่ยหน้าตาแบบนี้แหละครับหลายคนคงเห็นบ้างแล้วนะครับผม
อืม อืม นี่ครับใช่ใช่
นี่เรียกว่า Reserve นะครับ
อืม
Reserve ก็ต้องบอกได้เลยมีสาร resveratrol เนี่ยอยู่เยอะมากนะครับผมก็สาร resveratrol เนี่ยจะอยู่ใน องุ่นแดงนะครับผมอยู่ในองุ่นแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีส่วนช่วยเข้าไปต้านอนุมูลอิสระและไปส่วนช่วยปรับสมดุลหลายๆอย่างนะครับผม
ครับ ครับ
หลังจากที่พี่นายทานนะครับทานตัวนี้นะครับทานไปนานไหมครับตอนแรกเริ่มเลยที่ทานแล้วไปหาหมอ
อืม ตอนแรกนะที่คิดว่านะ เอาตามสไตล์ของพี่เลยนะ
อืม
พี่เป็นคนที่ว่าไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆถ้าคือชอบเอาตัวเองเป็นหนูลองยาอยู่แล้วไง
อืม อืม อ่าครับผม
เขาบอกว่าดีจริงยังไง
อ่าครับ
ขอหน่อย เขาบอกว่าแพงนะแพงช่างมัน
อืม อ่าครับ
คือเราพี่เป็นคนคิดไกลคิดไกลตรงไหนในด้านสุขภาพของพี่หรือจะว่าธุรกิจของพี่หรือสุขภาพ
อ่า อืม
พี่จะคิดไกลว่าเราต้องเป็นคนแก่ที่มีศักยภาพคือเราจะไม่ยอม เป็นภาระของลูกหลาน
ครับ อืม
โดยเด็ดขาด
อืม
ยามที่เราแก่
อ่าฮะ
ว่า
อ่าครับผม
คือจะทำยังไงเราจะทำไงเอาลองเขาบอกว่า
ลอง
พี่เป็นเยอะไหมเขาบอกว่าพี่เป็นความดันนะเบาหวานนะไขมันในเส้นเลือด
อืม อ่า อ่าฮะ
เขาก็บอกว่างั้นให้พี่ทานอ่ะเช้าเย็นเย็นคือก่อนนอน
ครับ เช้าเย็น อืมอืม
เช้าก็คือตื่นมาอย่าไม่ต้องแปรงฟันไม่ต้องอะไรอ่ะฉีกดูดเลย
อ่าครับผม อ่าโอเค
เสร็จแล้วพอก่อนนอนก็อาบน้ำอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วจะปิดไฟแล้วนะ
อืม
คือไม่ต้องไปสนใจเขาบอกว่ามันจะดูดซึมตั้งแต่รากฟันตั้งแต่ในปากตั้งแต่ฟัน
อืม
ตั้งแต่เซลล์ตั้งแต่ที่อยู่ในปากเราเข้าไป
อืมอืม
เอาว่าเขาว่าดีก็ดี
อืม อ่าลอง
ก็ทานไป กล่องที่หนึ่ง
อืม
รู้สึกว่า มันดีขึ้น
มันดีขึ้นดียังไงครับ
ดียังไงคือพี่สังเกตตัวเองคือหมายความว่าถ้าพี่เป็นเบาหวานเนี่ย สมมุติว่า พี่ทานเบียร์สักเย็นเนี่ยพี่ทานเบียร์สักหนึ่งขวด
อืม อ่าฮะ
มันจะเหมือนกับคนร้อนในอะ
อ่าครับผม
เช้ามามันจะเหมือนคนร้อนในมันย้อนขึ้นมาเลยนะ
อืมอืม
แต่พอพี่มาทาน Reserve เนี่ยนะ
อ่าฮะ
พี่ไม่เป็นอ่ะ
อ่ะโอเค
พี่ไม่เป็นนะ
โอเคอันนั้นพี่เริ่มรู้สึก
พี่ทานเบียร์ขวดสองขวดอ่ะไม่เป็น
อืมโอเคครับ
ใช่ไหมบางทีมันก็มีมั่ง
เดี๋ยวบอกก่อนนิดนึงนะไม่ใช่มาแนะนำทานเบียร์แต่เป็นความดัน
เออถูก
ความดันสูงหรือต่ำครับ
ต้องถูกต้องนะ สูงครับสูงครับ
เอาเป็นความดันสูงทานเบียร์ได้ด้วย
อืม ไม่ใช่คืออย่างนี้บางทีมันมีสังคมไงนิดๆหน่อยๆเขาส่งให้แก้วหรือสองแก้วอะไรเงี้ย
<laughs> อ๋อโอเคโอเค <laughs> โอเคโอเค
ใช่ไหมแล้วเรามันจะรู้ทันทีเลยไง
โอเค โอเค
คุณไก่
อ่า
แล้วพอพี่มาทานตัวนี้แล้วมันไม่เป็นพอไม่เป็นก็เลยโอเคพอหมดกล่องที่หนึ่งแล้วถามน้องเขาว่าโอเคมันต้องทานขนาดไหนพี่ถึงจะดีขึ้นพี่ทานไปไม่ใช่ทานส่งเดชนะ
อืม อืม
ทานไปแล้วสังเกตตัวเอง
อ่า
สังเกตในร่างกายตัวเองว่า มันตอบกลับยังไง
ครับผม
พอพี่ทานไปกล่องที่หนึ่งที่สองอุ้ยมันดีขึ้นแล้วพี่ไปตรวจพี่เจาะ
อืม เจาะ
พี่
อ่า
มีตัวเจาะด้วย
มีตัวเจาะตัวเลือดเอง
พี่มีตัวตรวจเบาหวานของตัวเองด้วยแล้วก็มีที่วัดความดันที่บ้านจะมี
อ่า ก็ต้องระวัง อ่าโอเค
ก็ตรวจเสร็จแล้วอ่ะ เราก็ ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะเครื่องเราอาจจะ
อืม
error หรืออะไรไปโรงพยาบาล
อ่า อ่าโอเคครับ
เท่ากันครับ
เท่ากันคือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่
ลดคือเหลืออยู่ที่90กว่า
อันนี้คือเบาหวาน
ใช่เบาหวานเหลือ 90กว่า
โอ้โหน้ำตาลเนี่ยโอ้เยี่ยมเลย
เบาหวานเหลือ90กว่าความดันพี่ปกติเลย
ครับ อืม
หมอก็เลยบอกว่า ผมไม่ให้คุณทานยาแล้วนะ
อ้าวจริงป่ะครับ
เอาเพราะอะไรอะหมอ คุณไปทำอะไรมา
อืม
เราบอกหมอได้แค่ว่าเราไม่ได้บอกหมอนะว่าเราไปทาน Reserve มาเราไม่ได้บอกเพราะว่าตอนนั้นไม่มีผลิตภัณฑ์ไปด้วย
อืม อ่า อ่า อ่า
บอกว่าดูแลสุขภาพ
อ่าฮะ
ยกความดีให้หมอ ก็คือหมายความว่ายกความดีให้เจ้าหน้าที่คือหมายความว่าก็คุณแนะนำอ่ะคุณหมอคุณพยาบาลแนะนำว่าให้ดูแลสุขภาพนะให้ดูแลอะไรไอ้นู่นนี่นั่นเนี่ยคือ
อืม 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 อืมอืม แต่จริงๆเราก็ดูแลมาเป็น10 ปีแล้ว
ใช่เราดูแลมาเป็น10 ปีแล้วมันไม่ลงพอเรามาเจอตัวเนี้ย
<laughs> เออ อ่าฮะ
มันลง
อืม
มันอัศจรรย์มากนะคุณไก่
ครับผมโอ้สุดยอดมาก
ความดันพี่ปกติ
ครับผม
ไขมันเนี่ยทุกวันเนี่ยปกติเนี่ยพี่ต้องทานยา ความดัน
อืม
ไขมัน เบาหวาน
ว้าว
แต่ละมื้อพี่ทานอยู่2 มื้อเช้ากับเย็น อุ้งมือขนาดเนี้ย ทุกชนิดเลยพี่ต้องใส่เข้าไปหลังอาหารก่อนอาหารพี่ก็ทานอยู่แล้วครึ่งชั่วโมง
โอ้โห โอ้โห อ่า อืมอืม
หลังพี่ก็ต้องเป็นอย่างนี้เป็น 10 กว่าปีแล้ว
อืม เอาแต่นึกได้จำได้แล้วตอนที่เจอพี่แรกๆพี่บอกโอ้ยไม่ไหวพี่ขับรถไม่ค่อยไหวพี่อะไรใช่ครั้งแรกๆพี่คุยกับผม
ถูกถูก ถูกถูกถูกแล้วพี่เพลียมากเลยแล้วตอนนี้นะพี่ไม่เป็นอะไรเลยอะเมื่อคืนวันนั้นพี่ตี
ที่เจอกัน อ่าฮะ อืม
3กว่า
โอ้โห
แต่ก่อนพี่ไม่เคยนอนดึกพี่คลิกคลิกคลิกตี
โอ้
3 กว่าแล้วพี่คิดว่าพี่มานี่ไม่ไหวแล้วไง
อ่า <laughs> อ่าโอ้สุดยอด
พี่ก็หยิบมาใส่หนึ่ง
อ่า ก็เนี่ยแหละครับผมสองก็เนี่ยครับตัว
หนึ่งซอง
Reserve นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้ก็ลองดูนะครับผมถามว่าอันนี้จะบอกว่าเป็นความเชื่อบุคคลก็ได้แต่จริงๆแล้วอ่ะไม่เชื่อแค่พิสูจน์ ถามว่าอันนี้ไม่ใช่ จะบอกไงเดี๋ยวมีอย.แล้วก็ต้องบอกได้เลยครับมีการรับรองมาจากทั่วโลก150กว่าประเทศมีโอ้โหถ้าเกิดใครภาษาอังกฤษฟังได้เนี่ยจะส่งวิดีโอภาษาอังกฤษให้ดู
มีฮาลาน มีฮาลานนะ
อ๋อมีฮาลาลด้วยเครื่องหมายฮาลาลนี่หน้าตากล่อง
อืมอืมเครื่องหมายฮาลาน
นะครับหน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้
อืม
นี่หน้าตากล่องนะครับผมก็โอเคครับมีเลขที่อย.จะมองเห็นไหม
อืม อืม
โอเคไว้ค่อยดูของจริงก็มีเครื่องหมายฮาลาลมีอะไรพร้อม
อืม
นะครับผม ก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยครับหน้าตากล่องหนึ่งนะครับผมถามว่าบางคนคิดว่าอาจจะราคาสูงแต่ถ้าถามผมว่าสิ่งที่รักษามาเป็น10
อืม
ปีจ่ายไปโดยที่ไม่มีผลลัพธ์นั่นนะสูงนะนั่นก็แพงนะ
ใช่ ถูก ถูกถูกต้องครับ
นะครับผมก็เนี่ยครับลองดูนะครับในส่วนของ Reserve ก็อยากจะแนะนำนะครับผมให้หลายๆคนได้ลองทานนะครับผม
อืม ใช่คุ้มคุ้มเลยครับ
และกล้าที่จะให้ไปตรวจเลย
อือฮึ
กับหมอกับเครื่องมือกับอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ ตรวจก่อนแล้วก็ทานแล้วเข้าไปตรวจอีกที ต้องบอกก่อนไม่ใช่ยารักษาเพียงแต่ว่าการที่เรามีสุขภาพดี
อืม
มันดีจากอะไรครับการที่เราบำรุงการป้องกันและตรงนี้อย่างที่บอกมีสารนะครับหลายตัวนะครับไม่ใช่แค่บอกว่า
ถูกต้องครับ
resveratrol อย่างเดียวนะครับมีส่วนผสมหลายๆอย่างนะครับลองศึกษากันดูเพิ่มเติมแต่นี่คืออีกท่านหนึ่งที่มีผลลัพธ์แบบชัดเจน
ครับ ครับ
นะครับผลลัพธ์